ผมก็ต้องเป็นผู้จัดการ
เออ
เวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการ
อ่า
ถ้าเรามีงานสองคนก็ให้ลูกเป็นผู้จัดการก็คุยกันตลอดนะครับ
เออ
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราช่วงเวลาได้
ค่ะ แล้ว เออ
ทุกอย่างคือแบบ perfect 70% หัก
โอ้
โอ้
ย
หักเข้า
มันถึงเข้าเราเหรอ
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
เข้าเขา
70/30เลยเหรอ
70/30 ผู้จัดการคุยง่ายครับผมคุยได้ครับ
เออ
โอ้โห
วันนี้ก็
เป็น
ใช่
เลยแต่งตัวยุค
ยังไงค่ะ
60 มาด้วยใช่
เออ
ได้เห็นการทำงานพี่เวียร์เป็นไงบ้างครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อจริงๆแล้วตอนนั้นก็คือเราท้องเนอะเราก็เดินทางไปด้วยกันด้วยใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็คืออยู่ตั้งแต่น้องแบบอยู่ในท้องจนถึงน้องออกมา
ใช่
ก็ได้เห็นแบบการถ่ายทำมาตลอด
ครับ
ก็คือทีมคือแบบ บางทีถ่ายจนถึงดึกฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบ
เออ
ขยันมากใช่คือ
เขามีซ้อมอะไรที่บ้านบ้างไหมฮะซ้อมภาพที่บ้าน
มีค่ะ <laughs> บางทีขับรถอยู่ก็สวัสดีครับขอด้วย
มีหลอนไหมพี่วิกกี้บางทีแบบว่าเสียงใครพูดอะไรคนเดียว
ครั้งแรกเซอร์ไพรส์มากกว่าค่ะ เพราะว่า
เออ
เขามีเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เราภาคตอบกลับไปไหมคะ
เล่นด้วย
เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหมมีไหมนะ
ยังเลยค่ะ
ซ้อมบทกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนเล่านิทานเก่งเหมือนกัน
แล้วคู่ซ้อมมีไหมคะ
ค่ะ
ครับ
มีไหมมีช่วยซ้อมติว
ครับท่าน
นิดนึง
<laughs> ช่วยทำมาหากิน
เออ
ช่วยซ้อม
เสียงนี้คุยกับลูกสาวไหมคะ
มีครับช่วงนั้นแบบก็คุยตอนนั้นเขาอยู่ในท้องอยู่
อืม
ใช่ก็คุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
10 เสียง
ใช่
10 เสียงเลย
ใช่
<laughs> ไม่ถึง
แล้วแต่คุณพ่อเลยค่ะ
พี่แหวนอนุญาตไหมถ้าสมมติมีวันหนึ่งคนมาจีบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้เลยครับ
พี่เวียเป็นนางเอกอะ
ใช่ใช่ใช่ให้เป็นพระเอกให้ดีกว่า
เออ
อะไรอย่างนี้แล้วใครจะดูแลใครอะคะพี่เวียถ้าสมมติว่าพี่วิกกี้มีงานวงการเข้ามา
คือ คือช่วง <laughs> นั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็ต้องเป็นผู้จัดการ
เออ
เวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการ
อ่า
ถ้าเรามีงานสองคนก็ให้ลูกเป็นผู้จัดการ
โอ้
อ๋อ
วางแผนไปขนาดนั้นแล้ว
ไม่เป็นกันไปจริงๆคุณวิกกี้สนใจไหมฮะงานในวงการบันเทิง
อ่า ดีค่ะได้
เออจริงๆที่ผ่านมามัน
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะใช่ค่ะ
มีคนมาทับทามจีบไปทำอะไรในวงการบ้างไหมพี่วิกกี้
นี่หรอ
พูดได้ไหมใช่ไหม
นะ
เออพูดได้ไหม โฆษณาถ่ายแบบ
ยังไม่มีที่แบบว่าแบบ
เออ
Official ใช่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 
official แล้วก็แบบ คือช่วงนี้อ่ะก็คือ ก็แบบ ก็คุยกันตลอดนะครับ
เออ
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
ใช่
ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราช่วงเวลาได้
แล้ว อ่า
ทุกอย่างคือแบบ perfect อะไรเงี้ย
เออแล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย
เออ
70% หัก
โอ้
หักเข้า
มันถึงเข้าเราเหรอ
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
เข้าเขา
70/30เลยเหรอ
70/30 ปรึกษาตลอด
อืม
เพราะว่าในเรื่องของทุกอย่างในรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะ
เออ
เราก็ต้องช่วยดู อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้คำปรึกษาเขาอะไรเงี้ยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนพวกรีวิวสินค้าอย่างเงี้ย
อ่า
ได้เลยนะครับ
เออ
ได้เลยนะครับ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวก็มาช่วยกันดูว่าแบบ
เพราะพี่เขียนเก่ง
นี่
อะไรมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ว่าแบบเหมาะกับเราไหม
เออ
มันก็จริงๆก็มันก็ดีหมดแหละครับ
ถ้าลูกค้าดูอยู่ตอนนี้แบบทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
ผู้จัดการคุยง่ายไหม
สบายสบาย
ผู้จัดการคุยง่ายครับผมคุยได้ครับ
เออ
พิธีกรรายการสด
แซวแซว
ต้องมีรายการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมครับ
เออ เออ
ไปช่วยนิวหนวดเหรอ
อ่าได้
อ๋อใช่อาจีบเลย
มาแทนหน่อย
ให้ไหมให้ไม่แทนสินะด้วยกัน
แต่ว่าถ้าไปคือนิวหนวดออกไปเลยแล้วเป็น
เออ
เออ
วิกกี้เลยคน
วิกกี้ไปเลย
คุณวิกกี้มาช่วยกันดีกว่า
เดียว
อ่า
เดี๋ยว
เป็นวิกกี้หนวด
เดี๋ยวมาว่ากัน
จริงๆพี่วิกกี้มีบทในใจไหมสมมติเราจะต้องได้เป็นนางเอกอยากเล่นเป็นแบบบทไหนอะไรใดๆ
ค่ะก็อาจจะต้องแบบมีภาษาจีนด้วย
ภาษาจีน
จะได้โชว์แบบว่า
มีหลายภาษา
จะได้ไม่ลืมด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้พูด
กำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่วิกกี้แบบ
ครับผมใช่ฮะ
เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ดิแหมแซว
นางเอกพูดจีน
เดี๋ยวงงกันหมดแล้วเนี่ย
จริงๆวันนี้ตื่นเต้นไหมมาเจอบรรยากาศแบบนี้เรามีสื่อมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มาก
เพราะปกติพูดเก่งกว่านี้นะจริง
ตื่นเต้นมากค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ